หลังจากทดสอบแรมแบบ Dual Channel ปะทะ Single Channel กันไปแล้วนะครับผมวันนี้แอดมินจะมาทดสอบประสิทธิภาพของแรม 16 GB แบบ Dual Channel กับ 32 GB แบบ Dual Channel กันให้ดูว่าความจุของแรมนั้นมีผลมากน้อยเพียงอย่างไรในการเล่นเกมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เริ่มต้นกันที่เกมแรกนะครับกับเกม Cyberpunk 2077 นะครับผมโดยฝั่งซ้ายนะครับเป็นแรมแบบ 16 GB และฝั่งขวาเป็น 32 GB นะครับทั้งคู่เป็นแรมแบบ Dual Channel สำหรับแรม 16 GB และ 32 GB นะครับที่เอามาเล่นเกม Cyberpunk มีค่าเฟรมเรทออกมาได้ดีทั้งคู่เลย แต่ว่า 32 GB มีค่าเฟรมเรทประมาณ 80-85 เฟรมเรทซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะครับกับแรม 16 GB นะครับจะทำเฟรมเรทในเกม Cyberpunk จะมากกว่าประมาณ 2-5 เฟรมเรทต้องบอกเลยว่าเฟรมเรทห่างกันเพียงแค่เล็กน้อยไม่ขนามือแน่นอนครับ มาต่อกับเกมที่ 2 นะครับ กับเกม Call of Duty Cold War นะครับผมในส่วนของ RAM 16 GB นะครับ เริ่มต้นมาเฟรมเรทยังคงน้อยกว่า 32 GB ถึง 10 เฟรมเรทเลยทีเดียว โดยแรมทั้ง 2 นะครับ ไม่ได้รีดประสิทธิภาพออกมาทั้งหมด ทั้งคู่ใช้เพียงแค่ 10 ถึง 11 GB เท่านั้นเองครับ เฟรมเรทที่ออกมานั้นทำให้มีความใกล้เคียงกันเลยทีเดียว ซึ่งเฟรมเรทนั้นบางทีก็ขึ้นอยู่กับฉากที่เราอยู่ด้วยนะครับบางทีจะยิงปะทะกันหรือระเบิดลงต่อหน้าก็อาจทำให้เฟรมเรทลดลงได้ครับผม มาอยู่กับเกมที่ 3 ครับ กับเกม Dota 2 เล่นเป็นจากกิโลเหมือนเดิม โดยแรม 16 GB และ 32 GB ทั้งคู่ทำเฟรมเรทเฉลี่ยอยู่ที่ 100 เฟรมเรทกว่าเสมอเลย และใช้แรมอยู่ที่ 5-6 GB เท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าความแรงนั้นแทบไม่ต้องใช้เยอะเลย ก็สามารถปรับภาพกราฟิกสูงสุดแบบไม่มีสะดุดสบายได้เลยครับผมสำหรับสาย MOBA นะครับแอดมินแนะนำว่าถ้าไม่ซีเรียสเฟรมเรทจริงๆ ใช้แรม 16 GB ก็ยังสบายๆครับผม มาอยู่กับเกมสุดท้ายนะครับ กับเกม GTA V การทดสอบเห็นได้ชัดเลยเฟรมเรทของ 32 กิกนั้นไล่เลี่ยกับ 16 กิกเช่นเคย บางช่วง 32 กิกนะครับผมจะห่างกับ 16 กิกประมาณ 10-15 เฟรมเรทแม้จะเป็นฉากเครื่องบินที่ต้อง render ภาพอย่างรวดเร็ว หรือฉากรถชนจนระเบิด แต่เฟรมเรทก็ยังคงวิ่งมากกว่า 100 ทั้งคู่เลยสำหรับแอดมินนะครับบอกได้เลยว่าเฟรมเรทวิ่งมากกว่า 100 เฟรมเรทแอดมินก็สบายใจแล้วครับผม เอาละครับมาสรุปผลการทดสอบการเล่นเกมที่เพิ่งจบไปกันนะครับ ด้วยแรม 16 กิกและแรม 32 กิกแบบ Dual Channel นะครับ โดยเฟรมเรทที่ออกมาจะใกล้เคียงกันเสมอเลย บ้างแรม 32 กิกนะครับจะเยอะกว่าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากการรีดประสิทธิภาพไปใช้เล่นเกมนะครับใช้เพียงแค่เล็กน้อยจริงๆ แต่ว่าหากไปมองอีกมุมหนึ่งการใช้แรมเยอะกว่าจะสามารถแบ่งจ่ายข้อมูลไปใช้งานต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นครับทั้งนี้นะครับใครที่อัปเกรดแรมนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.advice.co.th ได้เลยนะครับหากใครไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเอง สามารถเข้าไปใช้บริการ Advice Smart Service ที่หน้าสาขาทั่วประเทศรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ